คุณผู้ชมครับเหตุสลดที่จังหวัดตรังที่พ่อใช้ปืนยิงลูกสาวสองคน ลูกชายอีกสองคนเสียชีวิต ล่าสุดนี้พ่อที่เป็นผู้ก่อเหตุก็ตัดสินใจยิงตัวตายตามแล้วเช่นกันนะครับ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจังหวัดตรังต้องช่วยกันลำเลียงศพเด็กชายสองคนและเด็กหญิงสองคน ออกจากบ้านบ้านหยงสตาตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง หลังจากถูกพ่อคือนายพรพิชิตหยงสตายิงเสียชีวิตภายในบ้านช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ ส่วนนายพิชิตหลังก่อเหตุแล้วเขาเดินวนเวียนอยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ทำให้ตำรวจรวมถึงญาติต้องใช้ความระมัดระวังในการนำศพทั้งสี่คนออกมาจากที่เกิดเหตุ และได้จัดวางเพื่อเตรียมเข้าควบคุมตัวนายพิชิต การสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่ามีชาวบ้านได้ยินเสียงปืนขึ้นช่วงกลางดึกแต่ว่าไม่มีใครสนใจเพราะเข้าใจว่าเป็นเสียงประทัด กระทั่งช่วงเช้าญาติที่อยู่บ้านตรงข้ามไม่เห็นหลานไปโรงเรียนและประตูบ้านปิดเงียบจึงเปิดประตูและเดินเข้าไปดูภายในบ้านก็พบว่าทั้งสี่พี่น้องเสียชีวิตอยู่ด้วยกัน ขณะที่นายพรพิชิตยังอยู่ภายในบ้านจึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจ นายประหยัดหยงสตาผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านหยงสตาซึ่งเป็นญาติกับพ่อของเด็กเล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้นายพรพิชิตได้นำนางสุภัทราเข็มขาวซึ่งเป็นภรรยาและลูกทั้งสี่คนไปรับประทานอาหารนอกบ้านด้วยกันแต่ว่าหลังจากกลับบ้านมาเข้าใจว่าคงจะมีเหตุหึงหวงพูดคุยตกลงกันไม่ได้ทำให้เกิดความเครียดก่อนจะใช้ปืนจุดสองสองยิงลูกทั้งสี่คนที่กำลังนอนหลับอยู่ภายในบ้าน ส่วนนางสุภัทราซึ่งนอนอยู่ใกล้กับลูกได้หลบหนีกระสุนไปได้อย่างหวุดหวิด สาเหตุนั้นคาดว่านายพรพิชิตซึ่งประกอบอาชีพรับเหมาก่อสร้างแต่งงานกับนางสุภัทรา เป็นชาวจังหวัดราชบุรีจนมีลูกด้วยกันสี่คนแต่ว่าหย่าร้างเมื่อประมาณห้าเดือนก่อนซึ่งนายพรพิชิตได้พยายามขอคืนดีกับนางสุภัทราแต่ไม่เป็นผลจึงอาจจะเกิดความเครียดและได้ก่อเหตุสลด สำหรับนายพรพิชิตตำรวจยังคงเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวนะครับแต่ว่าล่าสุด เขาตัดสินใจยิงตัวตายแล้วผมจะตรวจสอบเพิ่มเติมกับคุณคณิตาศรีทองผู้สื่อข่าวจังหวัดตรังนะครับ คุณคณิตาครับเกิดอะไรขึ้นครับทำไมผู้ต้องหาถึงตัดสินใจยิงตัวตายครับ
เหตุผลนะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขามีความเครียดมากแล้วก็กดดันเพราะว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเกลี้ยกล่อมให้ให้ให้นายพรพิชิตเนี่ยมอบตัวโดยที่ทางญาติพี่น้องก็หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันเข้าไปต่อรองเพื่อพูดคุยให้เขามอบตัวตลอดทั้งวันเลยนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ไปมากกว่านั้นเพราะว่าทางญาติก็ร้องขอเอาไว้ว่าจะเกลี้ยกล่อมเพื่อให้นายพรพิชิตเนี่ยมอบตัวเองค่ะแต่ว่าตลอดทั้งวันก็ไม่เป็นผลนะคะจนกระทั่งเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีซึ่งมันก็กลัวว่าจะเข้าใกล้จะพลบค่ำอะค่ะทางตำรวจก็เลยต้องตัดสินใจนะคะซึ่งก็มีทางท่านพลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นภักดีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะท่านก็เดินทางไปบัญชาการด้วยตนเองพร้อมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษของ ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าด้วยประมาณ ยี่สิบ นาย แล้วก็ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ ที่ในพื้นที่นะคะ แล้วก็สังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังก็ไปดูในไปไปเฝ้าดูพื้นที่เกิดเหตุอยู่ตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะ ก็เลยได้ตัดสินใจที่จะให้ใช้กำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าไปชาร์จตัว แต่ว่านายพรพิชิต ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยทางญาติก็เกลี้ยกล่อมอยู่ตลอดทั้งวันน่ะนะคะ ก็พยายามต่อรองว่าให้มอบตัวให้ได้ แล้วตัวนายพรพิชิตก็ต่อรองบอกว่าเดี๋ยวขอสูบบุหรี่สักมวนหนึ่งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมามอบตัวนะคะ แต่ว่าสุดท้ายใกล้ใกล้จะค่ำอะค่ะ
ครับ
ก็เลยต้องตัดสินใจ แต่ว่าทางตำรวจไม่ได้ทำอะไรแค่เดินเข้าไปนะนะคะ เดินเข้าไปทางประตูด้านหน้าของบ้านนะคะ พอเข้าไปด้านหลังพอส่งเสียงตะโกนว่านี่คือทางตำรวจนะ เขาก็ตัดสินใจใช้อาวุธปืนของเขาจุดสองสองซึ่งเป็นอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุยิงลูกทั้งสี่คนของเขาจ่อยิงที่ตัวเองค่ะ
อืม ครับ
ก็เสียชีวิตเลยนะคะ แต่ว่าทางตำรวจก็พยายามจะช่วยเหลือเขานะนะคะ ก็เรียกรถพยาบาล เพราะว่ารถพยาบาลก็ไปประจำอยู่ที่เกิดเหตุตั้งแต่ตอนเช้าแล้วค่ะ
ครับคุณคณิตาครับก่อนหน้านั้น
ก็เอาตัวขึ้นรถพยาบาล
ผู้ต้องหาผู้ที่ก่อเหตุมีสัญญาณว่าจะตัดสินใจทำแบบนี้ไหมครับ
เขาก็พูดอยู่สองอย่างค่ะ คือตลอดทั้งวันเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะเจอหน้าภรรยาเขาอย่างเดียวเท่านั้นคือคุณนางสุภัตราค่ะ แล้วเขาก็พูดมาตลอดว่าถ้าเจอนางสุภัตราเขาก็จะฆ่านางสุภัตราแล้วก็ก็จะยิงตัวตายตามด้วย ซึ่งในเหตุผลตรงนี้ทางตำรวจก็ไม่สามารถจะให้นางสุภัตราเข้าไปพูดคุยกับนายพรพิชิตได้
อืม
เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นค่ะ
ครับ
เขาก็พูดอยู่อย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับ
เรียกร้องอยู่อย่างเดียวทั้งวันเลยค่ะ
ครับแต่ว่าตอนนี้ในพื้นที่เหตุการณ์ยุติลงสงบลงแล้วทั้งหมดนะครับ
สงบลงแล้วค่ะ เพราะว่าหลังจากก่อเหตุยิงตัวยิงยิงตัวเองเนี่ย ทางตำรวจก็เอาตัวนายพรพิชิตขึ้นรถพยาบาล ซึ่งไปประจำอยู่แล้วโรงพยาบาลปะเหลียนนะคะ ก็เอารถไปก็เอาขึ้นรถแล้วก็ไปโรงพยาบาล แต่ว่าได้เสียชีวิตระหว่างทางที่นำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ครับ ครับครับเอาละครับขอบคุณนะครับคุณคณิตาสีทองผู้สื่อข่าวไทย พี บี เอส ที่จังหวัดตรังเป็นอีกหนึ่งเหตุสลดที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ